รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนันชัยวิเชียรสารครูกศน.ตำบลบ้านนาขอนำ เสนอแหล่งเรียนรู้กศน.อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับก็เชิญรับชมได้เลยครับ ครับในพื้นที่ของกศน.อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ ด้านหลังอาคารนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ประจำอำเภอนะครับ ซึ่งมีการเรียนรู้ของนักศึกษาและประชาชนมาเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับ จากแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจตรงนี้มีมะนาวการปลูกมะนาวในวงบ่อปูนนะครับ นี่คือสายพันธุ์ไตติซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ไร้เมล็ดนะครับ เปลือกหนาน้ำเยอะนะครับ หอม แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือติดลูกจะห่างนะครับ มาดูสายพันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นสายพันธุ์ของ แป้นลำไพนะครับแป้นลำไพลูกจะ เล็กจะบางนะครับ เหมาะสำหรับตำส้มตำเปลือกหนาเปลือกบางนะครับ ไม่หนาเหมือนไตติน้ำเยอะกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ ต่อไปมาดูนะครับนี่คือสายพันธุ์พิจิตรนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากเลย สามารถต้านทานโรคได้ทุกชนิดนะครับ ไม่เป็นแคงเกอร์นะครับ ไม่เป็น เชื้อราง่ายๆครับ ไม่ต้องฉีดยาบำรุงให้ปุ๋ยก็สามารถติดดอกออกผลได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือเปลือกหนานะครับ น้ำน้อยเม็ดเยอะนะครับ แต่ข้อดีของเขานั้นมีมากมายมหาศาล มาทนทานโรคนะครับ ไม่เป็นแคงเกอร์แองแทรคโนสหรือว่าไม่เป็นเชื้อราต่างๆฤดูร้อนหน้าร้อนต่างๆ ของเขาสามารถติดดอกออกผลได้ตลอดทั้งปีนะครับนี่คือข้อดีของเขานี่ครับ ไปดูต่อนะครับด้านนี้ นี่คือสายพันธุ์แป้นลำไพนะครับ ลูกจะเล็กเปลือกบางน้ำเยอะนะครับ หอม มาดูด้านนี้ต่อนะครับ นี่คือนะครับความดก เป็นพิเศษของพิจิตรหนึ่งเรานะครับนี่คือการขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนนะครับ อันนี้รากของเราใช้ได้แล้วนะครับ เป็นรากสี เขียวเข้มออกน้ำตาลนะครับ สามารถที่จะตัดไป ชำใส่ถุงดำได้เลยนะครับ ในฐานทันนี้ นะครับ มีนักศึกษาและประชาชนจำนวนมากเข้ามาเรียนรู้เทคนิคการเสียบยอด การต่อ การทาบ การตอนด้วยวิธีการขยายพันธุ์ของ ครูนะครับ ที่จะจัดแหล่งเรียนรู้ตรงนี้ให้กับชุมชนให้กับนักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้ ซึ่งจะไปเพิ่ม รายได้ลดรายจ่ายได้นะครับ ครับนี่คือมะพร้าวน้ำหอมด้านหลังแหล่งเรียนรู้ของกศน.อำเภอวชิรบารมีนะครับมีทั้งหมด6ทลายด้วยกันที่กำลังที่ดอกออกผลให้ผลผลิตจำนวนมากนะครับสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นี่ครับดูขนาดของลูกมะพร้าวน้ำหอมลักษณะลูกแบบนี้คือไม่กลายพันธุ์นะครับเป็นลูกเล็กให้ความหวานนะครับแล้วก็ความหอมในตัวนะครับลักษณะอย่างนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับโดยเด็กนักเรียนได้มาศึกษาค้นคว้าได้ทดลองการขยายพันธุ์ต่างๆมีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ก็คือกอไผ่กิมซุงนะครับซึ่งเป็นแหล่งอาหารด้านหลัง เป็นแหล่งเรียนรู้ของกศน.อำเภอวชิรบารมีนะครับซึ่งออกหน่อมาตลอดทั้งปีนะครับสามารถนำไปประกอบอาหารเพื่อ ให้ทุกคนได้รับประทานนะครับ นี่ครับขณะนี้ก็ตัดขึ้นมาให้ดูนะครับแหล่งอาหาร ของแหล่งเรียนรู้ของเราอีกหนึ่งอย่างครับ ครับนี่คือหลุมพอเพียงของกศน.อำเภอวชิรบารมีนะครับตรงกลางเราปลูกกล้วยเพื่อให้เป็นร่มเงาจาก ด้านล่างนะเราก็ปลูกเป็นผักสวนครัวแซมนะครับรดน้ำหนึ่งครั้งที่จะได้ชุ่มทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งหลุมนะครับ มาถัดไปนะครับก็หลุมพอเพียงนะครับเป็น ไม้ใหญ่แล้วเราก็บังร่ม แล้วเราปลูกผักสวนครัวนะครับเป็นข่าตะไคร้นะครับนี่เป็นสมุนไพร เป็นแหล่งเรียนรู้สมุนไพรด้านหลังของกศน.อำเภอวชิรบารมีนะครับ ครับอันนี้คือไม้ผลนะครับทางกศน.เราได้ทำการทดลองปลูกลำไยเป็นลำไยปิงปองซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังกศน.อำเภอวชิระบารมีนะครับด้านนู้นก็จะมี เป็นฝรั่งกิมจูนะครับแล้วก็แผ่นสีทอง ส่วนด้านหลังถัดมานี้เราได้ปลูกขนุนไว้นะครับ ขนุนไว้เพื่อไว้ ได้ศึกษาค้นคว้า ในสายพันธุ์แต่ละอย่างที่เหมาะสมกับในพื้นที่ของเรานะครับ ด้านหลังพื้นที่เล็กๆตรงนี้นะครับเราได้การทดลองค้นคว้าและปลูกอินทผลัมนะครับว่าเหมาะสมกับพื้นที่อำเภอวชิระของเราหรือไม่นะครับเป็นมีสายพันธุ์ฝรั่งต่างๆครับเช่นต้นนี้เราเรียกว่าสายพันธุ์ฝรั่งแตงโมซึ่งหาได้ยากและจะเป็นสายพันธุ์ที่สามารถขยายในอำเภอวชิระบารมีได้เป็นต่อไปนะครับเล็กๆนี้เป็นผักสวนครัวนี่เป็น ยอนะครับมีการขยายพันธุ์ของเราใช้ตอนนะครับ ยอมา เล็กๆอย่างนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับอันนี้มาเป็นมะละกอแขกดำนะครับได้ทดลองปลูกดู ในระยะที่ไม่ห่างเพื่อว่าถ้ามีตัวผู้ตัวเมียเกิดมาเราสามารถที่จะตัดเพื่อให้ได้สายพันธุ์ตามที่เราต้องการนะครับส่วนด้านข้างๆขอบรั้วของเรานั้นเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับซึ่งได้ปลูกไว้อันนี้เป็นยางนานะครับ ยางนานะครับผู้ปลูกโดยท่านผอ.จังหวัดนะครับเป็นตอนนี้อันนั้นก็เป็นพื้นที่ไม้สักนะครับได้ปลูกไว้ แหล่งเรียนรู้ของกศน.อำเภอวชิรบารมีนะครับท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ 0569010148 นะครับหรือติดต่อคณะครูทุกท่านได้ โดยวิธีการต่างๆการขยายพันธุ์เทคนิคการทำมะนาวนอกฤดูนะครับมีหลาย ทฤษฎีมีหลายขั้นตอนนะครับพวกเราสามารถทำให้ออกได้ทั้งปีนะครับครับสุดท้ายนี้ทางกศน.อำเภอวชิรบารมีนะครับต้องขอจบ การนำเสนอแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ของกศน.อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรขอขอบคุณครับ